สรุปเนื้อหาก่อนดู Stranger Things เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในเมืองเล็กๆ ที่ดูเงียบสงบในรัฐอินเดียนาช่วงปี 1983 เมืองนี้มีชื่อว่าฮอว์กินส์ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องทดลองแห่งชาติฮอว์กินส์ซึ่งเป็นสถานที่ที่รัฐบาลกำลังทำการทดลองลับๆ เกี่ยวกับสงครามเย็นและสิ่งเหนือธรรมชาติ ที่นั่นมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่ออีเลเว่นหรือแอล เธอเป็นเด็กที่ถูกทดลอง และมีพลังจิตมหาศาล ซึ่งเธอใช้เพื่อสอดแนมโลกอื่นตามคำสั่งของดรมาร์ตินเบรเนอร์ ผู้ที่เธอเรียกว่าพ่อ ซีซั่น1 การหายตัวไปของวิลไบเออร์ส ปี 1983 จุดเริ่มต้นของหายนะคือวันที่ 6 พฤศจิกายน 1983 เมื่อแอลใช้พลังจิตในการสอดแนม เธอได้เผลอไปสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตสุดสยอง และหวาดกลัวจนทำให้เธอเปิดประตูมิติไปสู่โลกคู่ขนานที่เรียกว่า โลกกลับด้าน การเปิดประตูมิตินี้ส่งผลให้วิลไบเออร์สเด็กชายในแก๊งเพื่อนสนิท 4 คนหายตัวไปอย่างลึกลับ ขณะปั่นจักรยานกลับบ้าน ไมค์ ดัสติน และลูคัส เพื่อนสนิทของวิล จึงเริ่มต้นออกตามหาเพื่อนที่หายตัวไปอย่างจริงจัง และพวกเขาก็ได้พบกับแอลที่กำลังหลบหนีจากห้องทดลอง แอลพยายามช่วยเหลือพวกเขาในการตามหาวิล โดยใช้พลังของเธอ ในขณะที่จอยส์ไบเออร์สแม่ของวิล ก็ต้องเผชิญกับเรื่องเหลือเชื่อ เมื่อเธอพบว่าวิลพยายามสื่อสารกับเธอผ่านหลอดไฟในบ้าน และเธอก็ร่วมมือกับจิมฮอปเปอร์สารวัตรตำรวจท้องถิ่นในการสืบสวน ซึ่งพวกเขาได้เข้าไปในห้องทดลองและค้นพบความจริงเรื่องโลกกลับด้าน ในที่สุดกลุ่มเด็กๆ ก็ได้พบวิลในโลกกลับด้าน และช่วยเหลือเขาออกมาได้สำเร็จ แต่ในการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดจากโลกกลับด้านที่เรียกว่าเดโมกอกอนนั้นแอลได้เสียสละตัวเองใช้พลังทั้งหมดเพื่อทำลายมันและปิดประตูมิติทำให้เธอหายตัวไป หลังเหตุการณ์สงบลงวิลไบเออร์สกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่สุดท้ายเขาก็ได้อาเจียนออกมาเป็นตัวอ่อนของเดโมกอกอนทิ้งปริศนาไว้ว่า เขายังคงเชื่อมโยงกับโลกกลับด้านอยู่ ซีซั่น2 การคุกคามของ มายด์ แฟลเยอร์ ปี 1984 เหตุการณ์ข้ามมาในปี 1984 1 ปีหลังจากเหตุการณ์ครั้งแรก วิลยังคงได้รับผลกระทบจากโลกกลับด้านอยู่ เขาเห็นภาพหลอนของโลกกลับด้าน และถูกครอบงำโดยสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวกว่าเดิมที่เรียกว่า มายด์ แฟลเยอร์ ซึ่งเป็นเหมือนวิญญาณชั่วร้ายที่ควบคุมทุกสิ่งในโลกกลับด้าน ในขณะเดียวกันดัสตินได้เก็บสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆ คล้ายลูกอ๊อดที่ตั้งชื่อว่าดาร์ตซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นภัยคุกคามที่รุนแรง สมาชิกแก๊งเพื่อนและพี่ๆ อย่างแนนซี่และโจนาธาน ต้องเผชิญหน้ากับการคุกคามของสัตว์ประหลาดที่ถูกเรียกว่าเดโมด็อกซึ่งเป็นลูกน้องของ มายด์ แฟลเยอร์ ในขณะที่จอยส์ ฮอปเปอร์ และคนอื่นๆ พยายามหาทางช่วยวิลจากไมเฟลเยอร์ ซึ่งได้ยึดร่างของวิลเป็นฐาน แอลที่ไม่ได้ตายจริงแต่ซ่อนตัวอยู่ ได้กลับมาอีกครั้งเพื่อช่วยเพื่อนๆ เธอเดินทางไปค้นหาเรื่องราวของตัวเอง และรู้ว่าเธอยังมีพี่สาวที่มีความสามารถพิเศษเหมือนกัน ในการต่อสู้ครั้งสำคัญ แอลและฮอปเปอร์เดินทางไปยังห้องทดลอง และแอลใช้พลังทั้งหมดของเธอ ปิดประตูมิติที่เปิดกว้างอย่างถาวร ในขณะที่จอยส์และแนนซี่ใช้ความร้อนในการขับไล่ไมเฟลเยอร์ออกจากร่างของวิลได้สำเร็จ เมืองฮอว์กินส์กลับมาสงบอีกครั้ง แต่ไมเฟลเยอร์ยังคงมองลงมาจากโลกกลับด้าน ซีซั่น 3 ศึกที่ห้างสรรพสินค้าสตาร์คอร์ด ปี 1985 เรื่องราวเดินทางมาถึงช่วงฤดูร้อนปี 1985 ที่เมืองฮอว์กินส์ มีการเปิดห้างสรรพสินค้าสตาร์คอร์ด ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางใหม่ของเมือง ในขณะที่เด็กๆเติบโตขึ้น และเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ไมเฟลเยอร์ยังคงหาทางกลับมาสู่โลกของเรา มันใช้หนูและชาวเมืองเป็นพาหะเพื่อสร้างร่างจำแลงขนาดมหึมา และเริ่มต้นออกล่าอีกครั้ง ในขณะเดียวกันดัสตินได้ค้นพบว่า ฐานลับของรัสเซียได้ถูกสร้างขึ้นอยู่ใต้ห้างสรรพสินค้าสตาร์คอร์ด และพวกเขากำลังพยายามเปิดประตูมิติอีกครั้ง กลุ่มของดัสตินและสตีฟต้องร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาการแทรกซึมของรัสเซีย ในขณะที่จอยส์และฮอปเปอร์ก็แอบเข้าไปในฐานลับของรัสเซียเพื่อหาทางทำลายเครื่องเปิดประตูมิติ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าสตาร์คอร์ด ซึ่งพวกเด็กๆต้องสู้กับร่างของไมเฟลเยอร์ ส่วนฮอปเปอร์และจอยส์ก็พยายามทำลายเครื่องเปิดประตูมิติ เมื่อเวลาหมดลง จอยส์ตัดสินใจทำลายเครื่อง โดยที่ฮอปเปอร์ยังติดอยู่ในห้อง และถูกเชื่อว่าเสียชีวิตในการระเบิดครั้งนั้น หลังเหตุการณ์สงบลง แอลสูญเสียพลังจิต และครอบครัวไบเออร์สพร้อมด้วยแอลได้ตัดสินใจย้ายออกจากเมืองฮอว์กินส์เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทิ้งไว้เพียงความเศร้าโศกและความสงบชั่วคราว ซีซั่น 4 ปริศนาเวกนาและการขยายตัวของโลกกลับด้าน ปี 1986 เรื่องราวดำเนินไปในปี 1986 6 เดือนหลังจากเหตุการณ์ที่สตาร์คอร์ด ครอบครัวไบเออร์สและแอลย้ายไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย และแอลต้องเผชิญกับการถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียน ในขณะที่รัสเซียก็มีการเปิดเผยว่าฮอปเปอร์ยังไม่ตาย แต่ถูกจับตัวและถูกคุมขังอยู่ที่นั่น ส่วนที่ฮอว์กินส์ก็มีภัยคุกคามใหม่ปรากฏขึ้น นั่นคือเวกนาสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์จากโลกกลับด้าน ที่เริ่มต้นออกล่าวัยรุ่นในเมือง โดยใช้บาดแผลทางจิตใจเป็นช่องทางในการโจมตี เวคนาคือแฮร์รี่คริวหรือหมายเลข 01 ซึ่งเป็นเด็กคนแรกที่ถูกดรเบรนเนอร์ทดลอง และมีความสามารถพิเศษมหาศาล เขาเป็นคนเดียวกันที่แอลเคยใช้พลังจิตส่งเขาไปยังโลกกลับด้าน และเขาก็ได้กลายเป็นผู้นำและผู้ควบคุมเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหมด แอลสูญเสียพลัง และถูกนำตัวกลับไปยังห้องทดลองเพื่อเข้ารับโครงการนีน่าเพื่อฟื้นฟูความทรงจำและดึงพลังกลับมา ในที่สุดแอลก็ได้ฟื้นฟูพลังของเธอ และพยายามหยุดยั้งเวคนาจากระยะไกล ในขณะที่กลุ่มเพื่อนในฮอกกินส์ต้องร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับเวคนาในโลกกลับด้าน พวกเขาได้รู้ว่าเวคนาต้องการเปิดประตูมิติขนาดใหญ่ 4 ประตู เพื่อทำให้โลกกลับด้านกลืนกินโลกของเรา ในตอนท้ายของซีซั่นแม็กซ์ได้ถูกเวคนาทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส และตกอยู่ในอาการโคม่า ในขณะที่รอยแยกขนาดใหญ่ 4 แห่ง ได้เปิดออกในเมืองฮอกกินส์ เป็นการประกาศว่า โลกกลับด้านกำลังจะกลืนกินโลกของเราอย่างสมบูรณ์